หยุดพรุ่งนี้หยุด
เลยเส้นสีขาวไปนิดนึง น้องเกตเกสซี่
เป็นสีขาว
ฮะ เลยเส้นสีขาวไปเลย เลยไปเลยจ้ะเลยไปเลยเลยไปเลย
นิดนึงประมาณนี้
ใช่เท่าเท่าพี่ออมอ่ะเท่าพี่ออมกับเกตอ่ะ
เลยไปพี่กัน
ไม่ต้องซ้อนไม่ต้องซ้อนออกมาสไปซ์
ไม่ต้องซ้อนไม่ต้องซ้อน
เรียงหน้ากระดาน
ป๊าป๊านั่งนี่
ไม่ต้องซ้อน
โอเค ชิดๆกันหน่อยได้ไหมสไปซ์ฝั่งนี้เออแค่ฝั่งนี้ไม่ต้องฝั่งนี้โอเคละ โอเค
โพส อ่ะโพสหนึ่งสองสาม
อย่าบังหน้าเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม แล้วก็เฮ้ หนึ่งสองสามเฮ้
สองสาม